สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับนายรัชชานนท์อีกเช่นเคยครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพามาชมคอนโดโครงการ Dcondo รามอินทราคอนโดติดถนนรามอินทราตกแต่งครบพร้อมอยู่ ห้องนี้นะครับ อยู่ชั้น 1 ขนาด 30 ตารางเมตร ตึก C วิวเยื้องสระว่ายน้ำ อยู่เพียงชั้น 1 เดินออกทะลุหลังบ้าน เดินเข้าสระว่ายน้ำเข้าสวนกลางได้เลย สะดวกสบายมากๆ หากคุณผู้ชมสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ของผมเลยนะครับ แอดกันเข้ามาได้เลย ทางผมยินดีตอบตลอด 24 ชั่วโมง และหากคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะขายบ้านขายคอนโดนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามผมได้เลย ทางผมยินดีรับซื้อให้ด้วย ถ้าราคาไปต่อได้นะ และคลิปต่อไปจะเป็นคอนโดที่ไหนบ้านที่ไหน สามารถกดติดตามรอไว้ได้เลย ทางผมจะรีวิวบ้านและคอนโดอีกเพียบ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ